ออกกำลังกายไปด้วยมีทั้งซ้ายขวาโซนตรงกลางนะคะ ให้ทุกท่านได้เดินเลือกของกินกันค่ะอย่างเพลิดเพลินนะทานอาหารเสร็จปั๊บเดินย่อยได้ <laughs> มีของใช้เครื่องประดับนะคะ ผลิตภัณฑ์จากชุมชน สินค้าโอท็อปด้วยนะคะ หลากหลายร้านเลย อย่างด้านนี้นะคะก็จะเป็นอาหารนี่ขนมโอ้น่าทานมากนี่ค่ะ ร้านนี้ค่ะหมูผัดไทยมีคลุกทรงเครื่องนะคะ มีตั้งแต่ข้าวคลุกกะปิเตี๋ยวหลอดบะหมี่หมูแดงมีคลุกไก่กระเทียมหมูกระเทียมกะเพราไก่กะเพราหมู มีครบเลย35 บาท2กล่องลองค่ะลูก อุ้ยนะคะมีพวกด้วยชาบูสเปนที่ ที่ดูน่ารักแม่หมู แต่ละเมนูน่าทานมากขนมจีนก็เริ่มมีไข่ดาวนะคะ เป็นผู้ดาวยังไงคุณคะ นี่ไงดาวค่ะสดๆเลย น่าทานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็จะมีความแบบกรอบนอกแล้วก็ไข่แดงมันๆนะจ๊ะอู้เสียงไข่ดาว สั่งได้ค่ะลูกค้า3กล่อง100นะคะ เสร็จปั๊บขนมไทยแม่จำปาค่ะ นี่ลูกค้ากระทงใหญ่มาก10 บาททุกกระทงค่ะลูกค้าอุ้ยนะ มีตั้งแต่วุ้นกะทินี่เปียกปูนนะคะ ตะโก้ก็จะมีหลายหน้านะข้าวเหนียวสังขยาค่ะ อุ้ยขนมชานขนมชานใบเตยขนมชั้นอัญชันข้าวขนมหม้อแกง ถั่วแปบ สั่งได้เลย 10 บาททุกกระทงนะคะ ใหม่สดสะอาดเลย อยู่ด้านนี้แล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะพามาดูค่ะเป็นกุยช่ายน้ำย้อยณเชียงคาน สาขา 14 อันนี้เลขมงคลนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณแม่ค้าค่ะ คุณแม่ค้าก็สวยทุกวันเขาเรียกว่าสวย ขอบคุณมากค่ะ นี่กุยช่ายร้านนี้อร่อย น้ำจิ้มอร่อยอร่อย น้ำจิ้มรสมาก มีความเข้มข้น จุ่มปุ๊บทานปั๊บรู้เรื่อง นี่มีทั้งแบบบางกรอบและมีทั้งแบบลูกเต๋านะคะ 50 บาทค่ะคลาได้ มีชีสบอล corn dog ชีสนักเก็ตไก่ค่ะหรือว่าจะเป็นไก่ทอด ก็จะเป็นสันในไก่ทอด ปีกบนไก่ทอดแบบกรอบๆจะเป็นแบบไก่ไร้กระดูกนะหรือว่าจะเป็นไก่แบบอะไรนะ ราดซอสนะคะ ก็จะมีซอสแบบ hot and spicy นะหรือว่าจะเป็นซอสแบบไม่เผ็ดนะคะ มีหลายรสค่ะ สั่งได้เลย ทอดใหม่ๆเลยตลอดวัน ส่วนด้านนี้ ปิยพันธ์อาหารไทยนะคะอุ้ยหอมจังเลยอะลูกค่ะอุ้ย มีผัดถั่วงอกเต้าหู้ด้วยวันนี้ อะไรอีก ไข่ดาวไข่ต้มพะโล้ต้มยำหมูสามชั้นเหรอคะ
ขาหมู
ต้มยำขาหมู แต่ว่าขาหมูเนี้ยจะหมดแล้วนะคะ อุ้ยขออภัยนะคะลูกค้า เมื่อกี้เสียงแบบว่า เสียงลำโพง <laughs> คุณลูกค้าด้านนี้เป็นอะไรนะเป็นแกงเขียวหวานมีต้มจืดมะระ นี่ผัดบวบค่ะกะเพราอุ้ยน่าทานมีผัด หอยลายด้วยนะคะลูกค้าไม่ต้องปอกเปลือกเลยนะคะคือไม่ต้องแงะไม่ต้องแงะ อันนี้คือเขาแบบว่าทำการแกะให้แล้วเรียบร้อยมาแบบหอยเป็นตัวๆ เข้มข้นอร่อยอันนี้กำลังซอยพริกเลยนะคะเนี่ยสดมาก <laughs> ทำสดใหม่จริงๆส่วนด้านนี้ค่ะไส้กรอกทอดกรอบนครสวรรค์อร่อยมากมีทั้งแบบเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมากนะคะ50 บาท100 บาทสั่งได้ของดีของอร่อยจากนครสวรรค์คือ เขาจะทอดแบบกรอบเลยค่ะลูกค้าข้างในก็จะมีหมูมีวุ้นเส้นแล้วก็จะมีเป็นข้าวนะคะอร่อยนัวมากทอดร้อนๆหมดไวนะคะ ด้านนี้บ้างค่ะกอเกี๊ยวคำโต ชื่อร้านบอกอยู่แล้วนะคะก็จะเป็นกอเกี๊ยวคำโตอุ้ยคุณแม่ค้าอร่อยไหมคะ <laughs> ทำไปทานไปมีความสุขนะคะมีเป็นเกี๊ยวชีสไข่กุ้งหมูนะสาหร่ายเห็ดเข็มปูอัดนะคะคำโตจริงๆนะคะ อัดแน่นไปด้วยคุณภาพทุกคำเลยส่วนด้านนี้ก็จะเป็นขนมไทยนิชาค่ะจากเกาะเกร็ดนะคะทองหยิบทองหยอดมีขนมต้ม ลูกชุบตะโก้ข้าวต้มมัดฝอยทองและอีกมากมายค่ะรวมถึงยังมีขนมเทียนด้วยมีขนมโดนัทนมชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะแล้วก็จะมีเป็นเค้กส้มปอประดิษฐ์นี่ค่ะ ขนมเทียนน่าทานมาก พาลูกค้ามาดูร้านต่อไปค่ะเป็นของดีจากนครศรีธรรมราชเมื่อกี้อยู่นนทบุรีใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นนครศรีธรรมราชค่ะเจ๊รัตหัวอิฐข้าวเหนียวมะม่วง อร่อยละมุนมาก60 บาท2ชุดร้อยค่ะลูกค้าอุ้ยดูมะม่วงสิคะมะม่วงเจนี่คือแบบ สวยดูข้าวเหนียวนะคะ แต่พอหันไปมองหน้าเจปั๊บอุ๊ยคนขายสวยกว่านี่เจ อันนี้หน้าคือไม่ได้แต่งเลยใช่ไหมคะ ตื่นอ๋อแต่งแล้วไม่เล่นมุกกับหนูเลย แต่งแล้วแต่หนูยังไม่ได้แต่งเลยนะหน้านี้นะตื่นมาเป็นแบบนี้เลย เจ๊บอกไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมล่ะรู้อีกนะอร่อยค่ะข้าวเหนียวมะม่วงร้านเจรสจะมีความหวานหอมค่ะคือจะเป็นผลยาวมนนะนิยมทานสุกเหมาะกับการทานคู่กับข้าวเหนียวมูนแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองสุกนะคะ ถ้าไหนอยากจะทาน พี่ชายแบตหมด อยู่ไหม ใช่ค่ะขอบคุณมากค่ะต้องมา ทานหมด ใช่ค่ะเขาไปเปลี่ยนให้อยู่ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่สน ขอบคุณค่ะ ทุกท่านคะขออนุญาตพาไปชมร้านต่อไปนะคะ ร้านนี้กันบ้างค่ะลูกค้าครัวมุรณีค่ะข้าวหมกไก่จากนราธิวาสอร่อยเข้มข้นเลยค่ะมีทั้งข้าวหมกไก่ทอดหมกไก่ต้มข้าวหมกไก่ตัวมีข้าวหมกเนื้อข้าวไก่ทอดข้าวเหนียวไก่ทอดครบเลยค่ะวิดูข้าวหมกเขาสิคะ หอมมากแล้วดูไก่นะคะอุ้ยน่าทานมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดเป็นไก่ของแบบข้าวหมกไก่นะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็น เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะปาท่องโก๋สเปนก็มีด้วยนะคะร้านนี้ก็จะมีชาชัก มีทั้งชาชักนะคะชาเขียวกาแฟโกโก้ไมโลนมเย็นเนสโลกาแฟโบราณหรือว่าจะเป็นเมนูโซดาซูซ่า ดื่มแล้วสดชื่นสดชื่นค่ะนี่ลีลาในการชงของเขาไม่ธรรมดานะคะต้องหมุนประมาณสัก88 ตลบก่อนนะคะถึงจะสามารถเทลงใส่แก้วได้เป็นลีลานะคะ อรรถรสมากรวมถึงก็จะมีเป็นขนมค่ะเป็นปาท่องโก๋สเปนด้วยอันนี้ก็น่าทานมากค่ะจิ้มกับช็อกโกแลตจิ้มกับนมข้นนะคะใบเตยสตรอเบอรี่นะคะบลูเบอรี่เขามี dip ให้จิ้มด้วย <laughs> คุณพี่ท่านนนท์ยังไงคะ <laughs> รับอะไรดีคะวันนี้ ทำไมคะ จ้า ขอบพระคุณมากเลยออกกำลังเดินเข้าร้านใช่ไหมคะได้เลยค่ะถัดมาค่ะพาลูกค้ามาดูร้านนี้บ้างขอโชว์กำลังเทน้ำราด น่าทานมากร้านนี้ร้านสีย่านเมื่อวานลูกค้าเดินมาแล้ว มองหน้าป๊อปแล้วบอกว่าที่สั่ง ข้าวหมูแดงร้านนี้มาน้องสีย่านอร่อยมากเนี่ยแล้วก็กดไลค์ให้ป๊อปด้วยนะขอบพระคุณมากเลยค่ะลูกค้าน่ารักมากเลย กำลังใจนะคะเวลาท่านทาน อะไรไปจากร้านไหนแล้วท่านถูกปากมีความสุขแล้วได้มีการมาบอกเราว่าอร่อยมันก็เป็นกำลังใจของคนทำนะคะลูกค้า ตั้งใจมากวัตถุดิบใหม่สะอาดนี่นะคะนี่ มีเป็นหมูกรอบที่แขวนอยู่นี่คือหมูกรอบจริงนะคะไม่ใช่ของปลอมนะลูกค้าทอดได้สวยมากเลยอ่ะแล้วยังมีบะหมี่ด้วยบะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงมีลูกชิ้นกุ้งด้วยนะคะลูกชิ้นกุ้งทอด อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นชุดเลยเอาไปทานจิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดหรือว่าจะเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชเด้งๆขาวๆนะจ๊ะติดกันจะเป็นเตี๋ยวต้มยำนายหัวค่ะอยากสั่งน้ำใสเย็นตาโฟต้มยำสั่งได้เกี๊ยวเขาสะอาดและอร่อยด้วย เสร็จปั๊บพาลูกค้ามาดูนะคะเป็นเครื่องดื่มค่ะที่เขาจะเป็นกาแฟจากจังหวัดกระบี่ที่จะเป็นโอท็อป5ดาวนะคะเมนู signature คือเมนูอเมริกาโน่ส้มอร่อยชื่นใจมากดื่มด่ำมากเลยค่ะ แล้วก็จะมีทั้งเมนูเย็นและปั่นนะคะคุณอยากจะดื่มเป็นคาปูเอสเปรสโซ่ลาเต้มอคค่านะคะมัคคิอาโต้โอ้โหมีครบนะหรือว่าจะเป็นเมนูชาต่างๆเขาจะใช้ชาตรามือค่ะดังนั้นจะมีความเข้มข้นลูกค้าค่ะรวมถึงจะมีเมนูเป็นผลไม้ปั่นก็มีด้วยหลากหลายนะคะน้ำมะพร้าวปั่นหลากหลายเมนูอะโวคาโดนี่เห็นไหมคะครบเลยสับปะรดแตงโม หรือว่าจะเป็นโกโก้รสชาติเข้มข้นที่นี่ก็มีด้วยค่ะ ติดกันเลยพาลูกค้ามาดูร้านอิ่มกะเพรานะคะกะเพราร้านนี้เขาเสิร์ฟลงบนจานถาดลูกค้าได้ feeling มากเหมือนทานแบบกะเพราถาดเลย <laughs> นี่แล้วก็จะมีทั้งหมูสับหมูกรอบไก่ชิ้นเครื่องในไก่มีกุ้งมีปลาหมึกเนื้อไข่เยี่ยวม้าและปลาดุกกรอบค่ะ อยากทานกะเพราอะไรดีคะต้องการเผ็ดเบอร์ไหนสั่งคุณแม่ค้าได้อยู่ด้านนี้เลยนะคะหอมมาก หอมเครื่องกะเพรามากลูกค้า ฟุดฟิตมากเลยค่ะอยู่ตรงนี้ด้านนี้จะเป็นสาโทสักขวดไหมคะลูกค้าช่วงนี้หน้าฝนนะคะ บางทีฝนตกอุ๊ยทำอะไรดีนะสาโทค่ะเทใส่สักแก้วนะคะดื่มด่ำ100 บาทจากลูกค้าหรือว่าจะเป็น1แก้ว50 บาท นะจ๊ะด้านนี้สแน็คไมล์คุณพี่ขาแตงโมปั่นค่ะชื่นใจเลยมีทั้งแก้วเล็กแก้วใหญ่นะคะเล็ก40ใหญ่50ใหญ่จะเป็นใหญ่ทรงสูงนะคะทรงสูงโปร่งไม่ใช่ใหญ่ขยายออกนะคะใหญ่ทรงสูงโปร่งเวลาเอาวางกับคอนโซลที่วางแก้วบนรถเนี่ยมันวางได้ปกติถ้าทานเป็นสั่งเป็นไซส์ใหญ่ทั่วไปก้นน่ะมันจะใหญ่แล้วมันจะวางที่คอนโซลอ่ะไม่ได้ลูกค้านี่เลยจัดไปเผื่อว่าท่านไหนนี่เป็นคนที่แบบทานเยอะ <laughs> แก้วเดียวแบบไม่พอนะคะแค่ดูดปืดเดียวหมดแล้วดังนั้นค่ะลูกค้ารับเป็นไซส์ใหญ่ได้ที่นี่จะมีด้วย น้ำปั่นต่างๆอะโวคาโดปั่นนะคะมีเป็น มะพร้าวปั่นนมสดด้วยหรือว่าจะเป็นมะพร้าวสดก็มีด้วยค่ะส่วนด้านนี้ค่ะก็จะเป็นอุรายาฟาร์มปูนาค่ะโอ้โหเมนูน่าทานมากจะมีข้าวราดมันปูนาลูกค้าทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแซ่บ นัวกลมกล่อมเลย ที่ร้านลูกค้าเห็นไหมคะเขาจะมีปูนาหลายไซส์แต่ละไซส์ราคาจะไม่เท่ากันเพราะว่าที่ร้านเนี่ยเขาจะมีเป็นเรียกว่ามันปูย่างหอมมากย่างแบบร้อนๆตรงนี้เลยนะคะมีตั้งแต่ราคากล่องละ20ขึ้นไปจนถึง100บาทขนาดของปูนาก็จะมีขนาดที่ไม่เท่ากันสั่งได้คุณพี่ขาหาทานยากนะปูนาย่างโอ้โหหอมจริงนะคะแล้วสะอาดไปมาแล้วทุกรายการนะคะไม่ว่าจะเป็นลิ้นติดโปรโกติดดาวนี่รายการเอิร์ธสดชื่นนะคะหรือว่าจะเป็นช่องไทยรัฐนะคะไปหม่อมถนัดแดกไปมาหมดแล้วทุกที่คือเขามีการ confirm ยืนยันมาว่าอร่อย รวมถึงที่ร้านเขาจะมีเป็นน้ำปูร้าจำหน่ายด้วยนะคะ <laughs> เอาไปใช้แทนน้ำปลาร้าได้นะคะ เอาไปยำทำอาหารต่างๆ ส้มตำแซ่บนัว หอมกลิ่นปูนาแท้100%อันนี้ก็จะเป็นของดีจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ